สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสมาชิก วี ไอ พี ทุกท่านนะครับท่านใดที่สมัครสมาชิก วี ไอ พี มาแล้วก่อนหน้านี้สามารถไปยกเลิกการสมัครสมาชิก วี ไอ พี ของช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมาสำหรับสมาชิก วี ไอ พี หรือแม้แต่ เอฟ ซี ทุกท่านก็ตาม นะครับถ้าเกิดซินแสหมิงขาดตกบกพร่องประการใดไปสำหรับสมาชิก วี ไอ พี ต้องขอประทานโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแต่ท่านสามารถที่จะสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆต่างๆของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยได้การด้วยการซื้อดาวแล้วก็ส่งให้ทาง YouTube นี่แหละครับถูกใจคอนเทนต์ไหน ส่งดาวให้กันได้เลยซินแสหมิงนะครับเอ่อ เดินทางบ่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปดูฮวงจุ้ยยังต่างจังหวัดหรือการเดินทางไปบรรยายศาสตร์ต่างๆฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งหรือสิบสองลัคนาราศีต่างๆจังหวัด ต่างประเทศด้วยนะครับก็ เออบางทีเนี่ยจะลงคลิปอัดดวงในสัปดาห์ก็ไม่ค่อยสะดวกนักก็จึงแจ้งเอ่อสมาชิก วี ไอ พี ไว้ณที่นี้ นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับสามารถที่จะ ทำไมส่งดาวให้กันได้ นะครับถูกใจคลิปไหนคำพยากรณ์ไหนส่งดาวให้กันได้เลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมา ซินแสหมิงจะมีคอนเทนต์อื่นๆนะครับมาเพิ่มเติมให้อีกอย่างมากมายนะครับรับรองว่าถูกใจทุกท่านแน่นอนขอให้โชคดีครับ ลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นสัปดาห์ที่ดีของชาวลัคนาราศีมิถุนสัปดาห์หนึ่ง นะครับแต่เรื่องที่ไม่ดีก็มีนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆดาวพฤหัสยังทำหน้าที่ของมันอยู่ในเรือนที่สิบนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นปัญจมหาบุรุษโยคตามโยคเกณฑ์ชั้นสูงของโหราศาสตร์พระตายฮินดูส่วนดาวศุกร์นั้นย้ายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมแล้วก็ย้ายมานะครับในตำแหน่งที่ตรีโกณร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีมิถุนคำว่าตรีโกณตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้ชะตามีความเข้มแข็ง ชะตามีความโชคดีนะครับมากกว่าดาวที่ไม่ตรีโกณนะครับวันจันทร์และวันอังคารวันพุธนะครับวันพฤหัสสี่วันเนี้ย จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็เอาง่ายๆสี่วันห้าวันเนี้ยดีตลอดอ่ะ มีความสำเร็จในเรื่องงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี อย่างวันจันทร์เป็นวันที่เจรจาอะไรเรื่องเงินก็ดูและจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี วันอังคารนะครับวันอังคารเนี่ยจะมีการติดต่อปลีกย่อยค่อนข้างจะมากในเรื่องของงาน วันพุธและวันพฤหัสเป็นสองวันที่ดีได้รับความสำเร็จต่างๆในเรื่องของงาน มีความรู้สึกสบายอกสบายใจแล้วก็เป็นวันพุธกับพฤหัสที่ ที่ การติดต่องานนอกองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นการพบลูกค้าการพบผู้ใหญ่ก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีในวันพุธกับวันพฤหัส วันศุกร์นั้นเป็นการเคลียร์งานของทั้งสัปดาห์งานค่อนข้างจะมากแต่คุณก็จะทำ เอ่อให้เกิดความสำเร็จได้ไม่ยากแล้วก็จะมีการนะฮะติดต่อสื่อสารกันในองค์กรที่จะส่งผลดีกับเรื่องของงานงานที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมก็จะยิ่งได้รับความสำเร็จดี วันเสาร์อาจจะได้ไปมีกิจกรรมหรือเข้ากิจกรรมเรียนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเป็นการเดินทางสั้นๆก็ได้นะครับในวันเสาร์ก็จะมีวันอาทิตย์หนึ่งวันที่ไม่ค่อยดีนักในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์เป็นวันที่คุณจะต้องระมัดระวังทั้งสุขภาพแล้วก็เรื่องของการเดินทาง นะครับอย่าลืมนะครับว่าดาวพุธดาวเจ้าเรือนของคุณยังโคจรเป็นประอยู่ดาวเจ้าตัวไปเป็นประเนี่ย ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายไว้นิดหนึ่ง นะครับหรือว่าขับรถขับราไปไหนไกลๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เพราะดาวมันเดินแบบนี้ก็ไม่ได้อยากให้คุณ ทำอะไรโดยขาดความระมัดระวังนะครับ สิ่งที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้จากลัคนาราศีมิถุนนั้น นะครับดาวอังคารเองก็อยู่ในเรือนวินาศด้วย ขับรถขับราระวังหรือข้าวของของเราเช่นรถราอะไรก็แล้วแต่ไม่มีความจำเป็นก็อย่าให้ใครเอาไปใช้เลยครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวจะเอาไปเฉี่ยวชนเข้าแล้วก็จะไม่คุ้มกัน นะครับนี่ก็คือชาวลัคนาราศีมิถุน สีที่นำโชคมาให้ในสัปดาห์หน้าของชาวมิถุนได้แก่สีส้มสีแสดและสีโอโรสนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีกับดวงรายสัปดาห์นะครับยี่สิบสามมกราคมถึงยี่สิบเก้ามกราคมโชคดีครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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  อย่าลืมนะครับมีแอดด้วยนะครับขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ